กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้เข้าสู่ช่องหยีงลี้ สาวลาวคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มส้มกบตอนเที่ยงทุกคน อันกบที่สาวหญิงอัน ไปใช้ตุ้มมื้อนั้นนั่นแหละทุกคนนี่ หาก็เฮ็ดกินมื้อนี้เนาะอันนี้คือกบที่สาวหญิงไปใส่ตุ้มมื้อนั้นแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามื้อนั้นมันเวียกหลายเนาะทุกคนมื้อนี้สิมาเฮ็ดอาหารเที่ยงให้พี่น้องเบิ่งคือต้มกบต้มส้มกบเนาะแบบว่าสิต้มแบบใส่มะขามหลายๆแล้วก็ใส่ผักขะแยงต้มแบบบ้านๆไปเลยพี่น้องตัวใหญ่นี่บ่ สาวหญิงบ่แม่นกบน้อยสาวหญิงว่าสาวหญิงสิต้มกบใหญ่เนาะทุกคน นี่ทุกคนหม้อก็ร้อนแล้วทุกคนหม้อที่สาวหญิงอันห่างไว้ใส่ต้มกบเนาะสาวหญิงก็สิเตรียมเอากบใส่เลยทุกคนเพราะว่าหม้อเพิ่นร้อนแล้ว เนาะเอากบลงหม้อมื้อนี้เฮ็ดอาหารเที่ยงเด้อมื้อนี้เพราะว่าพ่อเพิ่นอยากเพิ่นบอกว่าต้มกบต้มต้มกบใส่ส้มมะขามให้กินแหน่เพิ่นว่าก็เลยสิต้มเนาะเพราะว่ากบก็มีเพราะว่าโตเพิ่นก็ใหญ่ๆเนาะเป็นตาเป็นตาต้มแซ่บทุกคน ก็เลยมาเฮ็ดเมนูตอนเที่ยงมื้อนี้ ปกติสิเฮ็ดแต่ยามมื้อแลงมาเฮ็ดนี่ทุกคนนี่คือต้มกบของสาวหญิงตัวผักใหญ่ๆมันๆทุกคนกบกะ บัดนี้ก็สิได้ใส่ผักขะแยงลงเนาะผักขะแยงนี่สิใส่นำหลังเพิ่นจั่งสิหอมๆบัดเฮาใกล้สิปรุงเฮาจั่งอั่นเอาผักขะแยงใส่เนาะทุกคน บัดนี้ก็สิมาล้างพี่น้องมาล้างผักขะแยงที่ใส่ต้มกบ นี่อันผักขะแยงบ้านเฮาเนาะพี่น้องหาเก็บเอาแถวไร่นา ทุกคนอันนี้คือข้าวต้มขนมที่สาวหญิงห่อเมื่อวานนี้ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่บ่ได้ตำแต่โดนๆเลยทุกคน หมากหุ่งหมากบักใหญ่ๆ ชอบหมากหุ่งพี่น้อง
ต้องห่วงมันใส่
แค่ไหนเชิญ พอดีเธอเอิญก็มาพอดีทุกคน นี่พี่น้อง วันนี้สาวหญิงสิมาตำบักหุ่งให้เด็กๆเพราะว่าเพิ่นอยากกินตำบักหุ่ง สิบ่ใส่หมกพริกหลายสิใส่จักสามหมากนี่ เพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ ใส่กระเทียมนำทุกคน
มืดแท้
ไม่มืดจ้า
บ่ได้แนมเบิ่งจักเทื่อบ่แนมเบิ่งมันคันมาเมื่อกี้
เบิด
แดงเลย
เดี๋ยวเบิด จักสิเป็นแนวใดพี่น้องให้สาวเอิญชิมเพราะว่าสาวหญิงบ่ได้กินเอิญ ชิมให้น้องๆ หลายเสียบหลาย
สบายดีทุกคน ขึ้นมากับพอดีเลยเนาะทุกคน
กินข้าวเที่ยงแล้ว
<laughs> ปั่นแล้ว
โอ้หอย
มันบ่อยากกันนะจ๊ะใช่ยัง
ตัก
เต็มจานเลยทุกคนกินเบิดบ่เนาะ
ทุกคนนี่คืออาหารเที่ยงเนาะ ต้มกบตัวบักใหญ่ ต้มกบที่อันไปใส่ตุ่มมันนั่นแหละทุกคน อันนี้ก็คือตำหมากหู่ง อาหารเที่ยง มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ป้าแต่ทุกคนเต็มพาเขา จนเรือพาเขา หลานหลานแต่ละคนมากินอยู่นี่เบิดหลานสามสี่คนห้าคน มากินอยู่นี่เบิด <laughs> บัดนี้ก็จะขอตัวกินข้าวกันเด้อทุกคน
กินนะ
อืม เอาเด้อพี่น้องถ้าให้มักคลิปนี้กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
เดียวบ๊ายบาย